สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ ท่านผู้ชมครับ ในช่วงบรรยากาศปี 2558 นี้ ถ้าใครไม่รู้จักคำว่าอาเซียนคงจะต้องถือว่าเชยมากๆเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ เพราะในปี 2558 นี้นับเป็นปลายทางของการรวมกลุ่มอย่างเป็นทางการของประเทศอาเซียน ซึ่งมีจุดก่อตั้งและเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี 2510 และในปี 2558 นี้นะคะ
ครับผม
นับเป็นประวัติศาสตร์ของการรวมกลุ่มอย่างเป็นทางการของประชาคมอาเซียนค่ะ
ครับ ในหลาย ๆ หน่วยงานไม่ว่าจะเป็นทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ต่างก็ตื่นตัวแล้วก็ให้ความสำคัญกับประชาคมอาเซียนเป็นอย่างมากเลยนะครับ
ค่ะ การตื่นตัวนี้นะคะ กระทบและเกิดขึ้นในองค์กรภาคการศึกษา อย่างมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมแห่งนี้ค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษม ได้ให้ความสำคัญกับการจัดกิจกรรมให้ความรู้ สร้างความเข้าใจ และบริการทางวิชาการ เพื่อให้สังคมไทยมีความพร้อมสู่ประตูอาเซียน ผ่านโครงการต่างๆ มากมาย อาทิ โครงการเผยแพร่วัฒนธรรมไทยสู่ประชาคมอาเซียน การผลิตและเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับอาเซียน การจัดนิทรรศการอาเซียน รวมไปถึงกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมายหลากหลายรูปแบบ
หนึ่งในการบริการวิชาการและเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอาเซียนของมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษม นั่นก็คือการให้ความรู้เกี่ยวกับประเทศกัมพูชา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมิติวัฒนธรรมครับ อาหาร เศรษฐกิจ และก็การเมืองครับ
ค่ะ และ VTR นี้นะคะ เราให้ทุกท่านได้เห็นอาเซียนในมุมมองของแรงงานกัมพูชา ที่เข้ามาทำงานในแผ่นดินไทยค่ะ
แรงงานกัมพูชาที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยนั้นมีการทำงานที่หลากหลายครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการก่อสร้าง การประมง ธุรกิจบริการ และก็เศรษฐกิจพาณิชย์ครับ
และในวันนี้นะคะ เราสองคนจะพาทุกท่านไปรับฟังปัญหาของแรงงานกัมพูชา ไปฟังทัศนคติในการทำงาน และเรื่องราวชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขากันค่ะ
ไปกันเลย และจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้ครับก็คือแคมป์ของแรงงานชาวกัมพูชาครับ
เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงบ้างกับการมาทำงานที่เมืองไทยค่ะ
อยู่บ้านไม่มีงานทำครับ ตรงมาเมืองไทยมันมีงานทำครับ
ทำที่บ้านได้กินไม่พอค่ะ
ผมมา เมืองไทย2 ปีแล้วครับอยากมาทำงานครับ
แล้วก็อยู่ที่นี่สบายดี พอมีเงินมีใช้
อยู่แต่ไทยอยู่ สุขดีครับ
ดีครับ เงินก็ดี ที่เที่ยวก็เยอะ ใช้เงินก็ดีตรงส่งกลับบ้านก็ได้เยอะครับ
นายจ้างที่เมืองไทยนี่ดีมาก เวลาเราป่วยหนัก หน้างานเราเป็นรายไปเขารับผิดชอบทุกอย่าง เขาส่งไปโรงพยาบาลดีมากเขา มีความรับผิดชอบทุกอย่าง เราไม่ลำบาก เวลาเรื่องตังค์เนี่ยค่าช่วยเหลือทุกอย่าง ดี เขาไม่โกงเรา
ดีครับ เขาไม่เคยว่าอะไรเลยครับ เขา ดีมากครับ เวลาเขาใช้งานอะไรเขาไม่เคยว่าเคยอะไร เขาบอกเฉยๆให้ทำ เราไม่ทำก็เขาไม่เคยว่า ครับ
เขาไม่เป็นไรครับ เขาดีครับ อยู่นี่ดีด้วยครับ
เขาช่วยเหลืออะไรบ้างเราบ้างหรือเปล่า
ช่วยครับ ทำบัตรทำอะไรให้ด้วย ทำพาสปอร์ตทำอะไร ให้ด้วย
ไม่ครับอยากได้แต่แค่นั้นก็พอแล้วครับ แค่นั้นก็มีความสุขแล้วครับ จะให้ได้มาเมืองไทยครับ
แต่ไม่ต้องช่วยเหลืออะไรก็ได้ผม ทำอยู่แล้วครับ
ขอบคุณนะคะ ถ้าไม่มีเมืองไทยก็ หนูไม่มีวันนี้ค่ะ
ก่อนอื่นช่วยแนะนำตนเองหน่อยชื่ออะไรนะครับ
ผมชื่อจันทาครับ
มาทำงานที่นี่นานยัง
สัก2 ปีแล้วครับครับผม
ทำไมถึงเลือกมาทำงานที่เมืองไทยอะครับ
ไม่มีอะไรหรอกพี่ถ้ามาอยู่เมืองไทยอยู่เมืองไทยดีดีมาก แต่ว่า เมืองไทยมีงานเยอะมีที่เที่ยวเยอะ
ทำไมถึงมาย้ายมาทำที่นี่ได้ครับ
อ๋อตอนนั้นผมกลับบ้านครับกลับบ้านแล้วผมก็เลยโทรมาขอยายอยู่นี่มาขอมาทำงานที่นี่เขาก็มาให้มา ทำที่นี่มันก็บอกว่าตอนแรกมัน ได้ถูกนะผมว่าไม่เป็นไรหรอกยังไงมันได้ เมียผมครอบครัวผมกินได้กินดีแค่นั้นแหละผมไม่ซีเรียสมาก เพราะว่าผม บริษัทก็ใจดีแล้วทุกวันเนี่ยก็เปิดอากาศให้ลูกน้องทุกคนทำบัตรทำอะไรให้อย่างเงี้ย ผมก็ดีใจ ผมก็เลยมาทำที่นี่ตลอดเลยก็ ผมก็กลับบ้านผมก็กลับมาทำงานที่เดิมผมไม่ได้ย้ายไปไหนอยู่นี่ก็ดีบริษัทผมใจดีมาก
อยู่ที่นี่กี่ปีแล้วครับ
2 ปี 3 ปีแล้วครับ
เมียนี่โทษทีเมียเป็นคน
ผมเลย เมียผมเป็นคนเขมรครับ
เขมรเนาะมากันทั้งครอบครัว
ครับ ครับผม
เมียก็ทำงานด้วยกันที่นี่เหมือนกัน
ตอนนี้เมียผมไม่ได้ทำงานครับเลี้ยงลูกครับ
อ๋อ
ครับผม
บริษัทเขาดูแลถึงลูกถึงเมียด้วยหรือเปล่า
ครับผมดูแลครับ
ครับ
ครับผม
แสดงว่านายจ้างที่นี่ก็ดีเหมือนกันเนาะ
ครับผมใจดีมากเขาก็ช่วยดูแลผมตลอดมาครับเวลาผมไม่สบายอะไรเงี้ยเขาก็หายาพาเราไปโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย
ดูแลเรา
ครับผม
มีคนดูแลลูกจ้างโดยเฉพาะ
ครับผม
เรื่องใบอนุญาตทำงานนี้เขาจัดการให้เราเรียบร้อยหรือเปล่าหรือว่าต้องทำอะไร
ครับผมเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ ทำใบอนุญาตคือบัตรสีชมพูครับที่ว่าที่ทหารเขาทำให้ใช่ไหมครับ
ครับ
นั่นแหละเขาทำให้เรียบร้อยเวลาเราไปไหนมาไหนได้แต่เฉพาะถ้าเราไปเที่ยวข้างนอกมันเลยจังหวัดเราก็โดนจับแต่เรากลับบ้านโอเคเขาไม่จับเรา
อืม
ครับผม
ครับ เคยมีได้ยินข่าวเพื่อนกัมพูชาที่มาทำงานที่นี่เขามีปัญหาอะไรบ้างหรือเปล่า
ผมไม่เคยได้ยินครับพี่เรื่องนี้ผม
แสดงว่า
ไม่รู้
ทางอยู่ที่นี่ก็แบบคนกัมพูชาก็ถูกดูแลอย่างดี
ครับ
โดยคนไทยเนาะ
ครับผม
มันมีไหมปัญหาที่เกิดขึ้นตอนที่เรามาทำงานที่เมืองไทย
ที่นี่ใช่ไหม
ใช่
ตอนผมมาเมืองไทยเมืองแรกเลยนะ
ครับ
เอาอย่างนั้นเลยใช่ไหมพี่โอ้ลำบากมากเลยพี่ นั่งทับกันทรมานเลยตอนนั้นผมอายุ14คนอ้วนมาก มานั่งทับผม ทนไม่ไหว มันอยู่แบบว่ามันเขาอัดเยอะคนรถแบบว่า
อ๋อนั่งรถอัดกันมาเยอะ
ใช่นั่งอัดเขานะแบบว่า
แน่น
รถ ปิกอัพนี่แหละแบบว่าเขาเอาอะไรมาปิดข้างหลังเนี่ยเขาก็ขับยาวเลยตอนนั้นผมออก แบบว่าตรงที่ลงไปแปรนี่แหละลงเกลือนี่แหละมันทรมาน
ถามจริงตอนนั้นมาถูกกฎหมายหรือเปล่าเนี่ย
ตอนนั้น ไม่ถูกกฎหมายครับพี่
อ๋อแอบเข้ามา
ครับตอนนั้นผมทำงานได้วันละ100เอง
อืม
ครับ
แต่ตอนนี้มาเราถูกกฎหมายทุกอย่าง
ตอนแรก ใช่ครับตอนนี้
รู้สึกสบายใจกว่าเนาะ
สบายใจครับโอ
เวลามีใบอนุญาตมีอะไรแล้วจะไปไหนมาไหน
ไปครับเวลาตอนนี้อยากไปไหนก็ได้เราไปตลาดไปเที่ยวอะไรอย่างนี้แหละสบายไม่กลัวอะไรเงี้ยเวลาตำรวจเขาทำมันมีบัตรผมก็ให้บัตรดูแค่นั้นเขาก็โอเค
ใช่ แต่สรุปนี่ยังคิดว่าจะทำงานเมืองไทยไปอีกนานไหม
จริงๆแล้วอีกนานพี่ โอ้อีกนานเลย
แสดงว่า
จริงๆแล้วอีกแสดง แบบว่าผมตอนเนี้ยเงินยัง ไม่มีเลย ผมทำงานทุกวันแบบว่าผมเมียผมกินทุกวันลูกผมด้วยผมทำงานคนเดียวผมหาคนเดียว แล้วพี่คิดดู กับข้าววันเรากินบางทีเรากินวันละ50 บาท60 บาท แล้วเมียเรากินด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันจะเหลือเท่าไหร่พี่คิดดูสิ แล้วเดือนเท่าไหร่เราคิดว่า เราวันละ300บางทีเราไม่ทำไม่ครบแบบว่าไม่ถึงเดือนนะแบบว่าเราก็วันนี้เราไม่สบายเงี้ยเราอยาก ลางานสัก วันนึงเราไม่สบายเงี้ยอยากพักงานอย่างเงี้ย นี่แหละ แต่นี่เขาไม่ใช่ออกเป็นเดือนหรอกเขาออกเป็นปี15 วัน
เป็นวีคนี่ดีไหม
ครับดีครับมันก็โอเคบางคนก็โอเคแต่จริงๆแล้วผมอยากเป็นเดือนก็โอเคนะ ออกมามันจะเหลือเยอะไปน้อยมันเหลือ มันก็ดีนะอยากเป็นอย่างนี้แหละ
สรุปนี่ สรุปก็คือทำงานที่เมืองไทยมีความสุขดีเนาะ
ครับดีมากครับ
ครับผม ก็ขอขอบคุณที่รักเมืองไทย
ครับ
ขอบคุณที่ช่วยให้เมืองไทยมีแรงงานดีๆ
ครับผม
เพราะว่ามันจะเข้าสู่ประตูอาเซียนแล้วเนาะ
ครับผม
มันจะไม่มีการแบ่งละว่าชาติไหนชาติไหนทุกคนก็คืออาเซียนด้วยกัน
ครับ ใช่ครับ
ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้
สวัสดีครับครับสวัสดีครับ
สำหรับใน จังหวัดสมุทรสาครเองเนี่ย ด้วยแรงงานที่มี หลากหลาย ชาติพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นทั้งพม่าเขมร เวียดนามลาว นะฮะแต่หลักๆเลยในสมุทรสาครเองเนี่ยเราจะเป็นแรงงานทางพม่าสักประมาณ 70-80% เขมรกับลาวแล้วรองมาก็จะเป็นทางประเทศลาว แล้วก็จะเป็นแรงงานจากกัมพูชาเวียดนามที่จะเป็นส่วนน้อยและทางกฎหมายเราไม่ค่อยรองรับ ข้อแตกต่างระหว่างกัมพูชากับพม่าเนี่ย คนพม่าเองเนี่ยจะมีความประชากรเขาจะหนาแน่นมากถ้าเทียบกับแรงงานประเทศอื่น ในส่วนของกัมพูชาเองเนี่ย ส่วนใหญ่ที่อยู่ในสมุทรสาครเองจะเป็นแรงงานเกี่ยวกับทางด้านก่อสร้าง จะอยู่ตามแคมป์ที่พักจะอยู่ตามไซต์งาน ซึ่งจะไม่ค่อยออกมาเดินตามตลาดหรือว่าตลาดนัดหรือตลาดสดในจังหวัดสักเท่าไหร่ ก็ ส่วนมากจะเป็นคนพม่านะครับที่เข้ามามีบทบาทมากในเรื่องแรงงานประมงแรงงานทางเรื่องเรือต่อยอดอุตสาหกรรมแปรรูปทางทะเล อย่างที่กล่าวไว้แล้วก็คือถ้าเป็นแรงงานกัมพูชาเนี่ยส่วนมากเขาจะอยู่ในไซต์งานของเขาจะไม่ค่อยมี ผลกับทางจังหวัดเท่าไหร่ ก็ ต้องขอบคุณทางมหาลัยราชภัฏ จันทรเกษมที่ ใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องแรงงานเพราะว่าประเทศเราจะเข้าสู่ AEC อยู่แล้ว เราต้องช่วยกันเตรียมความพร้อมครับทุกๆด้าน ก็หวังว่า บทความรายการนี้น่าจะทำให้ คนเล็งเห็นถึงความสำคัญในการที่เราจะก้าวสู่ ประตูอาเซียนหรือ AEC ซึ่งมันจะมีผลเกี่ยวกับจังหวัดผม ไม่มากก็น้อยแน่นอน เพราะอาจจะเป็นทั้งเรื่องแรงงานทั้งเรื่องเศรษฐกิจความมั่นคงต่างๆนานา ก็ฝากให้ทุกท่าน ให้ความสำคัญกันด้วยนะครับขอบคุณครับ
และนี่นะคะก็เป็นเสียงสะท้อนส่วนหนึ่งของแรงงานกัมพูชาที่อยู่ในประเทศไทยค่ะ
เสียงสะท้อนในวันนี้ครับมีทั้งแง่บวกและก็แง่ลบ เสียงสะท้อนในแง่บวกนั้นเราจะถือว่าเป็นคำชมและเป็นกำลังใจให้พวกเรา ส่วนเสียงสะท้อนในแง่ลบนั้นเราก็จะนำไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปครับ
ใช่ค่ะ แม้ว่านี่นะคะจะเป็นเพียงแรงงานกลุ่มเล็กๆ แต่พวกเขาก็คือหนึ่งกำลังที่มีอิทธิพลในการขับเคลื่อนและพัฒนาประเทศของเราค่ะ
ท่านผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นแรงงานกัมพูชา นายจ้างไทย เจ้าหน้าที่ของรัฐ หรือใครก็แล้วแต่ที่เหยียบอยู่บนผืนแผ่นดินสยามแห่งนี้รวมไปถึงอยู่ในขอบเขตของอาเซียน พวกเราทุกคนคืออาเซียนครับ
ใช่ค่ะ การจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนได้นั้น ทุกๆ คนต้องพร้อม ทุกๆ ด้านต้องได้รับการพัฒนา อาเซียนจะไม่มีการแบ่งแยกชนชั้นหรือเชื้อชาติ เพราะเราคือหนึ่งเดียว One Vision One Identity One Community
หนึ่งวิสัยทัศน์หนึ่งเอกลักษณ์หนึ่งประชาคมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ